สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูติ๊ดตี่อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องรอบรู้ปลอดภัย เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตนเองเมื่ออยู่ที่โรงเรียนกันก่อนเลยนะคะ อุบัติเหตุในโรงเรียนนะคะ เช่น โต๊ะเก้าอี้ชำรุด อาคารเรียนทรุดโทรม หรือสนามของโรงเรียนมีหญ้ารกค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่ออยู่ที่บ้านกันค่ะ อุบัติเหตุในบ้านนะคะ เช่น ตกจากบันไดหรือที่สูง ถูกมีดหรือของมีคมทิ่มแทงให้มีบาดแผล หรือว่าโดนน้ำร้อนลวกค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูภัยพิบัติต่างๆ ได้แก่ อัคคีภัย วาตภัย และอุทกภัยกันค่ะเด็กๆ อัคคีภัยนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไฟไหม้ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นวาตภัย หรือภัยที่เกิดขึ้นจากพายุลมนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ อุทกภัยนะคะ เป็นภัยที่เกิดขึ้นจากน้ำ เช่นน้ำท่วมนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาสำรวจจุดอันตรายในโรงเรียนและสถานที่อื่นๆที่เด็กๆอาศัยอยู่กันเลยค่ะ สิบ จุดเสี่ยงในโรงเรียนนะคะ เช่น สนามเด็กเล่น โต๊ะเก้าอี้ สระน้ำ อาคารเรียน ตู้น้ำดื่ม สนามกีฬา อาคารก่อสร้าง บันได เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ประตูโรงเรียนนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันภัยที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเด็กๆนะคะ เช่น การสังเกตคนแปลกหน้านะคะ เด็กๆต้องดูแลตัวเองให้อยู่ไม่ให้อยู่ห่างจากผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ให้เด็กๆหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนแออัดนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลานะคะ เมื่อเด็กๆออกจากบ้านค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีคำถามท้ายบทเรียนมาถามเด็กๆนะคะ คำถามก็คือเด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่ออยู่นอกบ้านคะ ข้อหนึ่ง น้องชมพู่สวมหน้ากากอนามัย ข้อสอง น้องแตงโมร้องไห้ไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัย ติ๊กตอก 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 หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยก็คือ ข้อหนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูติ๊ดตี่ก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ